ฝนกำลังรินมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้เป็นอากาศครึ้มๆ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย มึงดูจ้า มึงดู ฝนจะตกแล้วจ้า นี่มาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เช้านี้ฝนจะตก พี่น้อง ดูพี่น้อง ฟ้ามืด หลังจากฮ้อนๆ มาทุกมื้อพี่น้อง ใครอยู่รินมาตกนั่นมาบ่มีฟ้าบ่มีลม โอ้ย จะแม่นดีหลาย แฮงว่าแม่ปองแฮงย้านอยู่ พอดีกับบ่มีลม บ่มีฟ้าเหลี่ยม บ่มีลม จะมันตกดีตกงาม ตกจั่งซี้ รินจั่งซี้ เป็นตาให้ตกอยู่พี่น้อง จ้ะ เป็นตาให้ตก เป็นตาให้ตก จ้ะ อากาศดีฮ้ายดีหื้น ตกรินมาก็ดี ตกดี โอ้ย การซ้อน โอ้ย บ่มีลมมีแล้งจักเม็ดแหมพี่น้อง ตกของตกงามอีหลีเด้ โอ้ย สาธุเด้อ สนุกหลวงปู่เอ้ย อย่าให้มีลมมีแล้งอะไรว่าจั่งซี้ดอก พอดีกับบ่มีอีหลีพี่น้อง จะแม่นตกงามตกของ ตกจั่งซี้เป็นตาอยากให้ตกอยู่ ตอนซ้อน ค่ะ พี่น้อง มึงดู แม่ปองถ่ายทำฟ้ามืดๆ เด้อพี่น้อง ฟ้ามืดเด้ จ้ะ ฟ้ามืดฟ้ามัว พี่น้อง มึงดู อันซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ในซอยนี้จ้ะ ถ่ายทำให้เบิ่ง ถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ แล้วแม่ปองสิไปถ่ายทำให้เบิ่ง เนี่ย เข้ามาเอาฮ่มก่อนแป๊บหนึ่ง มาพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ กว่าในซอย มึงดู อากาศบ้าน ซอยบ้านแม่ปองเด้อค่ะเด้อ กว่า มึงดู โอ้ย กว่า มึงดู ฟ้ามืดกว่า โอ้ มืดไปเบิดโลด มืดเอาเบิดเอาโลดพี่น้อง มึงดู เบิ่งดู กำลังรินเด้พี่น้อง กำลังรินจ้ะ กำลังริน กำลังริน เบิ่งดู ในซอยบ้านแม่ปองเด้นี่จ้ะ ในซอยบ้านแม่ปอง มันกำลังตกแฮงพี่น้อง แม่ปองก็เลยกางฮ่มเด้ กางฮ่มถ่ายเอาภาพสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ กำลังรินมา เอารินมา รินมา ค่ะ เบิ่งดู ตาออนซอน ตกจั่งซี้มันแต่อยากให้ตกอยู่ดอก บ่มีลมมีแล้ง บ่มีฟ้ามีนั่น โอ้ย ตกดีตกงาม รินดีรินงามพี่น้องเอ้ย นะ เด้อพี่น้องเบิ่งดู บ่มีสาระก็ให้เบิ่งอากาศเนาะพี่น้องเนาะ อากาศฟ้ามืดฟ้ามัวไงค่ะ เบิ่งดู เออ ท้าทายฝน <laughs> เออ รินดีรินงาม บ่มีฟ้ามีลมจักเม็ดซั่นดอก อุ้ย <laughs> เออ <laughs> เหลี่ยมแล้ว เหลี่ยมแล้ว <laughs> เหลี่ยมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โต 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 แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ